วันนี้นะคะน้องมดจะมาทำบ่อเลี้ยงปลาค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็เตรียมพื้นที่ก่อนเลยนะคะ ปรับดินให้เท่ากันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโครงเหล็กเก่านะคะ ได้มีการซ่อมแซมและออกเหล็กเพิ่มค่ะ น้องมดก็เลยนำมาทำเป็นบ่อปลานะคะ และทำการขุดหลุมเพื่อฝังเสาเหล็กลงไปนะคะ เมื่อขุดครบทุกด้านแล้วนะคะ ก็นำมาวางไว้ในหลุมแบบนี้เลยค่ะ ดันลงไปให้สุดเลยนะคะ น้องมดเลือกใช้ผ้าใบด้วงดำเพื่อมาปูบ่อปลานะคะทำกันกลางออกมาเลยค่ะ ผ้าใบมีความหนามากๆเลยนะคะ ผ้าใบชนิดนี้นะคะ สามารถใช้งานได้นานมากกว่า 5 ปีขึ้นไปค่ะ เป็นผ้าใบ PE เนื้อ HDPE ชนิดสานค่ะ เจ้าเดียวในไทยด้วยนะคะ ผ้าใบมีความหนาเหนียวไม่รั่วไม่ซึมกันน้ำได้ 100% เลยค่ะ มดก็จะใช้ cable tie นะคะ ยึดผ้าใบไว้กับโครงเหล็กแบบนี้เลยนะคะทำให้ครบทุกด้านเลยค่ะ ผ้าใบด้วงดำนี้ถ้าขาดจะไม่วิ่งเหมือนผ้าใบทั่วไปค่ะ ผ้าใบนี้แตกต่างจากผ้าใบอื่นอย่างไรต้องลองมาใช้ดูเลยนะคะ ผ้าใบด้วงดำค่ะ แล้วน้องมดก็แวะมาดูแปลงผักนะคะ แล้วก็จะทำการเติมน้ำลงไปในบ่อเลยค่ะ แล้วก็มาเก็บไข่ไก่นะคะ ระหว่างที่เติมน้ำค่ะ เดี๋ยวน้องมดจะไปเก็บผักตบในห้วยนะคะ ส่วนเจ้าเฮลโลก็ตามมาด้วยค่ะ เดี๋ยวจะเอาผักตบไปปล่อยในบ่อปลาค่ะ แล้วก็นำไปล้างน้ำทำความสะอาดก่อนเลยนะคะ บรรยากาศก็จะดีมากๆเลยค่ะ หลังทำความสะอาดเสร็จนะคะ ก็เดินทางกลับกันเลยค่ะ มาใส่ในบ่อกันเลยค่ะ เดี๋ยวน้องมดจะทิ้งพิกัดผ้าใบด้วงดำไว้ให้นะคะ